กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยและกันนะครับผมวันนี้ก็ มาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Roblox ให้ทุกคนดูกันเลยนะครับ ผมต้องขอโทษนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปนานเลยเนาะ โอเคนะครับผมได้มีโอกาสมาลงคลิปให้ เพื่อนๆมาดู กัน นะครับผมได้มีโอกาสมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูได้แล้วนะครับผม ต้องขอโทษนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปนานเลยเนาะ นะครับเพราะ ไม่รู้ไงว่าจะลงคลิปอะไรดีอ่ะโอเคปะ นะก็สุขสันต์วันคริสต์มาสกันด้วยนะครับผมโอเคปะโอเคนะครับแบบที่ผมจะมาเล่นก็คือแบบต่อยมวยนั่นเองนะครับผมต่อยกับคนอื่นเนาะ นี่ผมจะมา เล่นให้ ทุกคนดูกันเลยและกันนะครับ โอเคแบบนี้มีความรุนแรงนิดหน่อยนะ กดเริ่มเกม เอาโหมดไหน โหมดนี่สิ แบบนี้สามารถเล่นได้ทั้งคอมและโทรศัพท์นะครับ ทั้งคอมและโทรศัพท์นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหน้าตาแมปก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะเนี่ยก็จะเป็นแบบเนี้ยนะครับ เห็นปะ ที่ผมดีดเสียงเกมไว้เพราะเสียงเกมมันดังมากๆเลยนะครับผมเข้าใจนะ นะครับส่วน แถบตรงนี้เนี่ยเป็นแถบ ค่าความแข็งแกร่งของเรานะครับผม นะครับ เห็นไหม อันแดงนะครับเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้นะครับเป็นผมอัพเป็นเลเวล7นะครับส่วนอันฟ้านะครับผมอัพเป็นเลเวล8แล้วเนาะส่วนอันสีเหลืองผมอัพเป็นเลเวล4อยู่เลยนะครับ ส่วนอันสีเขียวนะครับผมอัพเป็นเลเวล9นะครับผมเนาะส่วนตรงนี้นะครับเป็นร้านขายของเนาะแต่คุณผู้หญิงแสนสวยคนนี้นะครับ เขาขายนวมนะครับกดค้างนะกดค้างเป็นการนี่นะครับเห็นไหม เขาเป็นคนขายนวมนะครับ นี่คือนวมที่ผมมีนะครับส่วนอันนี้ครับเป็นนวมที่แบบดีมาหน่อยต้องเสีย Robux ในการซื้อเลยครับผม โอเคส่วนวิธีการต่อยกับคนอื่นนะครับเห็นไหมผมมีตังค์อยู่แค่95 บาทนะครับผมโอเคปะ โอเคนะครับไม่ต้องพูดแล้วนะครับผม เราไปเล่นกันเลยเนาะโอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยนับไปคือบันไดเลื่อนเนาะ ชิป ส่วนถ้าอยากจะเล่นกับคนอื่นนะต้องให้เพื่อนมาจอยตรงนี้ด้วยกันนะครับผมเนาะถึงจะเล่นกับเพื่อนได้นะต่อยกับเพื่อนได้ อะไรอะ อันนี้ให้เติมทือนะครับผม เดี๋ยวผมหาก่อนว่ามีใครจอยมั่งมีใครจอยมั่ง เนาะ เอ อ๋อ what the what ผมดูเขาไปก่อนเลยกัน วุ้ย โอ้ยคนนั้นจะแพ้แล้วน่ะ คนนั้นจะแพ้แล้วน่ะสู้สู้เว้ยเพื่อนสู้ๆแล้วก็ขอโทษนะครับที่ไม่ลงคลิปนานนะเพราะว่าไม่มีเวลามาทำคลิปเลยเนาะโอเคนะครับนะคนเข้ามาใหม่แล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับยกที่ 2ใช่ไหมโอเค ไหนยืนมองฉันมองอยู่นะ ไม่มีใครจอยกับเราเลยเหรอเดี๋ยวผมยืนตรงนี้ก่อนนะครับ ยืนตรงนี้รอนะครับผม อ่ะขอตัดไปเลยกัน ผมว่าต้องใช้เวลานานมากกว่าแล้วผมขอตัดไปเลยแล้วกัน ในที่สุดก็มีคนมาจอยกับผมแล้วนะครับผม เอา เริ่มสิ ชึบ อ้าวเป็นไรวะ เป็นไรอะทุกคนเป็นไรวะ โอ้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะ ส่วนถ้าใครอยากจะเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไปด้านล่างให้เลยอ่ะไม่ขอต่อยด้วยขอต่อยด้วยเอ้าเป็นไรวะ สงสัยน่าจะเกมบั๊กนะครับผม สงสัยจะเกมบั๊กเนาะ สงสัยเกมบั๊กผมขอ ออกเกมแล้วเข้าใหม่ก่อนแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ผมออกเกมแล้วเข้าใหม่แล้วนะโอเคเพราะว่าน่าจะหายแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะหายแล้วเนาะ ดิ ชึบ เป็นไรวะ เอ๊ะ เป็นไร นี่เปล่า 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 เป็นไรวะ เอ้า กลืนน้ำลายเลยจะชนะปะเนี่ย โอ้โหอันนี้ป้องกัน ชึบ โอ้ยชึบ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เป็นไงเป็นไง เดี๋ยวชาร์จ อันนี้เป็นป้องกันนะครับอันนี้คือชาร์จมานาเนาะโอเคมี S กับ R E นะ นี่นี่นี่โอ้ย เฮ้ย โอ้ยอะไรขึ้นมาเนี่ย เฮ้ย เป็นไงล่ะเป็นไง ชาร์จก่อน ชิบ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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ชาร์จให้เต็มนะครับต้องชาร์จให้เต็ม อุ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ล้มเลย ชุบชุบ ชุบหมัดแรงเนื้อ แบบเลยหมัดแรงจริงๆนะเนี่ยเฮ้ย เนี่ย เฮ้ย ป้องกันเหรอ เป็นไงเป็นไงโอ้โห เลือดผมมันลอย ถอยก่อนถอยก่อนชาร์จชาร์จชาร์จ เฮ้ย ครั้งที่เราใช้ ulti นะครับมานาเราก็จะลดเอ้ย เกือบแล้ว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 เอ้ย นี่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  เอาป้องกันเหนือป้องกันได้เหรอได้ชาร์จก่อนชาร์จชาร์จ เฮ้ยหลบก่อนหลบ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 มันมีรอบที่หนึ่งแบบรอบที่สองรอบที่สามนะครับผมโอเคปะ อันนี้ยกที่หนึ่งเนาะ เฮ้ย นี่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  เฮ เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เป็นไงล่ะเป็นไงเป็นไงเป็นไง โอ้ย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 เจ็บนะเนี่ยเจ็บนะเนี่ยเจ็บนะเนี่ย โอ้ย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  โอ้ยขอโทษครับโทษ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  โอ้ย เออ กะโหลกแตก กะโหลกแตกเลย โอ้ย มันทำผมกระโหลกแตกเลยครับมันโหดอ่ะ เดี๋ยว อุ้ย เดี๋ยวชาร์จแบตก่อน เอ้ย ผัดมานาดิ เอาคู่ต่อสู้ยอมแพ้ โอ้โห เย้ผมชนะ ขอโทษที่มีความหยาบโทษทีนะครับขอโทษที่มีความหยาบโอเคมา อ่ะ ขอโทษที่พูดคำหยาบนะครับโอเคครับ โอ้โห มันก็ความสามารถของผมเนาะคือเลเวลตั้งเยอะแต่แพ้ผมนะครับ <laughs> เมื่อกี้มันทำผมกระโหลกแตกเนาะโคตรเท่ โคตรเท่มันทำผมกระโหลกแตก โอเค นะครับ เป็นไงกันบ้างครับชอบคลิปนี้หรือเปล่าถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันเนาะ แบบตาเดียวก็พอแล้วนะครับไม่อยากให้คลิปยาวเกินเนาะ โอเคนะครับส่วนถ้าใครอยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้เลยแล้วกันนะครับ ส่วนผมมี Discord แล้วนะครับอย่าลืมไปติดตามกันเนาะลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย